ก็ทราบข้อมูลว่าปัจจุบันจ้างมีกี่ตัวครับที่ฝั่งละนี่ครับ
ฝั่งละนี่มี13ครับ
อ๋อ13 ตัวเนาะ
ครับ
แล้วมีป่วยมีอย่างเหรอครับช่วงนี้ จ้างป่วยจ้างตกมันอย่างนี้เหรอครับ
ตกมันบ่มีครับ ป่วยแต่มันมี
อ๋อ
เป็นเล็กน้อยครับ
ครับ อ๋อมัน เฉพาะจ้างที่เปิดออกมานี่จ้างเท่าเนาะจ้างอายุนักเนาะ
จ้างเข้า ครับ
หมูนี่มัน ได้ยาการอย่างได้เนาะ
มาได้ครับ
ครับ
แต่จ้างดุจ้างสวกได้อยู่ในห้วยพุ่นครับ
อ๋อเอาไว้อยู่ในห้วยเนาะ
ครับ
อยู่นอกนี่ก็จะอันตรายนะครับเนาะ อ๋ออันนี้จื่อพังอย่างไรครับนี่
พังตุ้ยครับ
พังตุย
ครับ
อ๋ออันนี้ใจดีกว่าครับนี่
ใจดีจับอารมณ์
ใจ อ๋อ <laughs> จะอารมณ์เนาะ อ๋อ นี่อัญญานี่เอาที่ไหนมาให้เปิ้นกินครับนี่
ซื่อครับ
ซื้อเอาเนาะ
ครับ
อ๋อ ถ้าเป็นกล้วยเป็นอย่างมดนั่นก็ ต้องซื้อเหมือนกันเนาะ
ซื่อเหมือนกันครับบางครั้งเขาก็มาบริจาคของเนี่ย
อ๋อกล้วยซุกนี่เนาะ ขอฟัก
กล้วยดิบเนี่ยครับ
กล้วยดิบนี่นะ
ครับมาอุกเอา
อ๋อเขาโอ้เห็นกำเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้จื่อฟังอย่างไรครับนี่
สีดอดอครับ
อ๋อจ้างผู้กะ
ครับ
โอ้ จ้างผู้ลังงาไปตั้งแต่หมดเถอะนี่
ดอเป็นจ้างดอครับ
อ๋อจ้างดอที่มีงาเนาะ
นี่แต่คนไหน
อ๋อ <laughs> นึกว่าเอ โอ้อายุจะนักเนาะ อันนี้สวกก็ครับนี่
ตกมันเอาครับ
นี่นะ อ๋อนี่คำปันเล็กเนาะ โอ้ เทเอาเรื่องมือกันเนาะ
เอาเรื่อง
ใส่สวกอยู่เขาเด้อ พอสีหน้าสีเจียวกะ <laughs> ถ้าหูแตบอีนี่อันตรายเลยเนาะ หูปะจ้วงนะ โอ้ นี่ไอ้ที่กี่ปีแล้วครับนี่ ตัวนี้
60 กว่านะครับ
อ๋อ
ขาหลัง วิด
ขาหลังวิทย์เนาะขามาเคย ขามันบดีเนาะขาทั้งหลังเนาะ เฮ้อกินกี่รอบครับเนี่ยอาหารย่างอย่างนี้ครับ วันหนึ่ง
ถ้า หมดก็ฮือแหม
อ๋อ
ให้เป็นวักเป็นวักนะครับ
แหละ
ครับ
ไม่คืนเปิดกันเนาะเนี่ยเนาะครับเนาะ
บนครับ
อ๋อขึ้นไปบนเหมือนกันเนาะ
ขึ้นไปบน ตอนเจ้าก็ลงมาอยู่สนามนี้
อ๋อ อันนี้ไปเจอท่าน
พันใหญ่ครับ
อ๋อ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่ตัวนี้
เยอะลุ้น
70 ปลายแล้ว
70 ปลายเนาะโอ้โหเท่านักแกนะ พอหูมันต้วงนี่ใจดีอยู่เนาะ
ใจดีครับ
เดี๋ยวนี้ ใจดีอยู่ อ๋อ โอ้ อันนี้ใจดี ครับ ซกก็ฮักนี่
ตัวครับ
อ๋อ ตัวนี้ใจดีอยู่เนาะครับเนาะ อันนี้เป็น
มันวาวตาไปได้ตามันดีข้าง
อ๋อตาใครเสียแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นชื่ออย่างครับตัวนี้
พระเอกน้อยครับ
อ๋อพายเอกน้อยแต่งาเดียวตัวอันเดียวเนาะ อันนี้เป็นตั้งแต่เกิดเขาว่า ตอนเปิดมาเสียตอนอายุ เหมือนเหรอครับ
ที่ ตัดไปกำเนิดเลย
นี่นะอ๋อ ครับ โอ้อันนี้กี่ปีก็เขาได้เห็นตัวนี้ เท่านักแกเนาะ โอ้ โอ้งาเดียวนะมันจะใครมีอ่ะ แปลกๆเนาะ อันนี้บักเลยทำไรคนเนาะ
โอเค
ใจดีเนาะ